พี่ <coughs> ขอดูใบที่เราว่าหน่อย พี่ไม่ค่อยเคยเห็นใบอันนี้เลยว่ะ
ไม่รู้ครับ
พี่ถ่ายไว้ก่อน
แบบ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใบนี้มันคือใบอะไร ใบรับฝากเงินชั่วคราว มันก็เหมือนใบเสร็จนี่ มันก็ไม่เหมือนรถเช่านี่ มันก็เหมือนแบบรถปกติอะ เนี่ยเห็นปะมันมีเงินดาวเห็นปะ เงินดาวสองพันเรามีคันเดียวใช่ไหมรถอะ
รถพี่มัน มีคันเดียวเลยพี่
อืม
ฮัลโหล แม่ว่างไหมคุยคุยให้หน่อยได้ไหมคุยกับพี่ตำรวจให้หน่อย
สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
คือผมจะสอบถามนิดนึงพอดีเห็นรถน้องเขาไม่มีป้ายทะเบียนแล้วผมก็สงสัยก็เลยเรียกเรียกตรวจน้องเขาก็เลยให้ใบมาใบหนึ่ง ซึ่งมัน
อ๋อ
อันใบนี้มันคือใบอะไรแม่
คือ คือมันเป็นอย่างนี้อะค่ะพี่ อ่า รถคันนี้หนูซื้อมาจากร้านใช่ไหมคะ
ครับ
พอซื้อมาจากร้านแล้ว คือณขณะตอนนั้นอะคือหนูยังติดต่อเพื่อที่จะเอาพรบกับทะเบียนอยู่ค่ะเพราะว่ารถคันนี้มันมีปัญหาตรงที่ว่าหนูไปออกรถคันนี้มา
ครับ ครับ
และเป็นปัญหาที่ว่าอ่าร้านทางร้านอะ เหมือนเขาย้ายสาขาพี่คือปิดปิดสาขา แล้วก็พอพอปิดสาขาปุ๊บรถคันเนี้ย หนูก็เขาก็ไม่ได้ตามเขาไม่ได้ตามหนูหนูก็เลยโทรไปถามที่สาขาใหญ่ว่าทำไมอ่ะทะเบียนพรบทั้งที่หนูส่งงวดไปอ่ะทำไมหนูไม่ได้ทำไมหนูไม่ได้ทะเบียนพรบแต่คือความหมายเขาอะไม่ตามเรื่องให้หนูให้หนูอ่ะลงไปเอาทะเบียนพรบที่ร้านนะคะ
เออเออ ครับ
แล้วตอนเนี้ยหนูทำงานที่อุทัยก็ยังไม่มีเวลาที่จะลงไปเอาทะเบียนกับพรบอะค่ะ
แต่มันได้แล้วถูกไหมพี่
ใช่เขาบอกว่าเขามันได้แล้วค่ะให้หนูไปติดต่อที่สาขาใหญ่เพราะว่าสาขาเล็กอะที่หนูออกรถมาวันแรกมันปิด
อ๋อมันมันปิดถูกไหมสาสาสาขาเล็กที่เราไปออกรถมันปิดไปแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วเขาก็ต้องไปค้นไปรื้อรื้อมาค่ะพี่
โอเค อ๋อก็คือต้องไปไปไปค้นระบบอีกทีนึงแล้วแผ่นป้ายทะเบียนมันไปไหนอะพี่
ป้ายทะเบียนเขาบอกว่ารออีกประมาณหนึ่งเดือนถึงจะได้ป้ายทะเบียนตอนแรกหนูก็สงสัยว่าทำไมเขาไม่ส่งมาให้เขาบอกว่าต้องให้เจ้าของรถอะไปติดต่อเขาว่าอย่างเงี้ยไปติดต่อขอรับป้ายทะเบียนเพราะว่าสาขาตรงนั้นมันปิดไปแล้วค่ะหนูต้องไปสาขาใหญ่
คือหลังจากพี่ออกรถมามันปิดมันมันก็ปิดเลยเหรอหรือไง
ใช่ใช่ค่ะปิดปิดวันเดียวกันกับที่ไปออกรถเลยค่ะเขาย้ายสาขา
เอา
แล้วคนคนที่ทำเรื่องรถให้อ่ะเขาก็ลาออกไปด้วย
โอเค ตอนนี้ก็คือยังส่งอยู่ถูกไหมหรือไง
ค่ะ ใช่ค่ะยังส่งอยู่ค่ะ
รถอะปกติ มันจะถ้ามันไม่ใช่รถมือหนึ่งอะมันมันก็ต้องมีป้ายทะเบียนมาให้สิใช่ไหม ถ้ารถมือหนึ่งป้ายแดงอย่างเงี้ยมันก็จะไม่มีป้ายทะเบียนโอเคอันนั้นเข้าใจได้เพราะเขาต้องขอป้ายทะเบียนแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นรถมือสองที่ถูกใช้งานมาแล้วมันก็ต้องมีป้ายทะเบียนสิถูกไหม
เขาบอกว่าอ๋อไม่มีปัญหาค่ะถ้าคุณแม่มาติดต่อทางร้านก็คือมาเอาป้ายทะเบียนพรบไปต่ออะไรได้เลยเขาว่าอย่างเงี้ยค่ะ
เอาอย่างนี้แล้วกันเนาะคุณแม่คุณแม่รีบรีบไปดำเนินการให้ผมหน่อยเพราะว่าน้องอะใช้รถทุกวันถูกไหมใช่ไหมครับเออ
ก่อนนะคะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ใช่
น้องน้องใช้รถทุกวัน ยังไงรบกวนคุณแม่ไปไปดำเนินการให้มันเรียบร้อยเนาะคุณแม่เนาะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวถูกเจ้าหน้าที่เขาเรียกตรวจซึ่งซึ่งซึ่งจากข้อมูลที่ที่ได้มาของคุณแม่เนี่ยมันมันก็ดูน่าสงสัยอยู่แล้วถูกไหม
คือ ใช่ใช่
มันก็ดูแปลกๆไปหน่อยเดี๋ยวจะน้องถ้าถ้าน้องโดนยึดรถ
ใช่ค่ะ ใช่
ไว้ตรวจสอบขึ้นมาแล้วมันจะน้องก็จะไม่มีรถใช้ไง โดยเร็วเนาะคุณแม่เนาะเพราะว่าน้องใช้รถทุกวันผมกลัวว่าวันหนึ่งน้องจะเดี๋ยวจะโดนยึดไว้ที่โรงพักก็จะเรียบร้อยน้องก็จะไม่ไม่มีรถใช้เนาะแม่เนาะ
ค่ะได้ค่ะ เอารถอะไปคืนเขาแล้วก็จะเอาคันใหม่ให้น้องอะค่ะ
ครับถ้าถ้าแบบนั้นก็คงจะดีนะคุณแม่นะ
เนี่ยว่า
เป็นห่วงเป็นห่วงน้องเพราะว่าน้องยังเรียนอยู่ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออโอเคยังไงก็ฝากคุณแม่ด้วยเนาะรบกวนด้วยครับ
อ๋อขอบคุณมากๆค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ
ขับรถไกลๆใส่หมวกให้พี่ด้วยโอเค
ขอบคุณมากครับ
พี่ไปละครับผม
ขอบคุณมากครับ